หน่อย มาพี่หน่อยเป็น เป็นอะไรนะ
ผู้อำนวยการ
ตำแหน่งผู้อำนวยการมูลนิธิประสานวัฒนธรรม ได้มาร่วมยื่นคำแถลง เอ่อขอให้ศาลไม่ฝากขัง ในคดีแฟรงค์แล้วก็ตะวันเนี่ยครับในวันนี้เดี๋ยวพี่หน่อยจะอ่านรายละเอียดให้ฟังเนาะ
ค่ะเอาวันนี้เรามาในนามของกลุ่มผู้หญิงด้วยอ่ะเชิญเลยครับนิดนึง
ค่ะก็จริงๆเราก็อยากแสดงให้เห็นนะคะว่าผู้หญิงในสังคมนี้ก็เข้มแข็งและอดทนกันมากๆก็พลังผู้หญิงเนี่ยสำคัญในการสับขับเคลื่อนสังคมมากๆนะคะก็
วันนี้เป็น
อยากจะพูดถึง เรื่องกระบวนการยุติธรรมนิดนึงค่ะ ก็จริงๆแบมเนี่ยอยากให้ทุกๆคนในประเทศนี้ได้รับความยุติธรรมนะคะแล้วก็ต้องพูดว่าตะวันกับแฟรงค์เนี่ยที่ ได้ทำ ทุกวันนี้นะคะก็คือ แฟรงค์ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองตะวันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ว่าเป็นการ ที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่อยากให้ใครมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว คือกระบวนการที่มันอ่ากระบวนการยุติธรรมที่มันบิดเบี้ยวเนี้ยค่ะมัน มันทำร้ายประชาชนแล้วก็เยาวชนในประเทศนี้เยอะมากๆนะคะแล้วก็เราเนี่ยควรที่จะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม อ่าไม่ว่าเร็วหรือช้าเราก็ต้องปฏิรูปให้ได้ค่ะเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกอย่างมากคืออ่าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาตินะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ยังมีผู้ต้องขัง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆยังมีผู้ที่ถูกดำเนินคดีมากขึ้นทุกวันมีสื่อที่โดนปิดปากมีประชาชนที่โดนปิดปากโดนอุ้มฆ่ามากขึ้นทุกวันโดยที่เรามองไม่เห็นแล้วเรามองเห็น แล้วบางครั้งเราก็ไม่ได้รับรู้ว่า มีใคร ที่ โดนฆ่าอีก ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน ทุกวันนี้ก็ยังมีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ กฎหมายเนี่ยให้ศาลเนี่ยเป็นผู้พิจารณาความสมควรของการฝากขังเพราะต้องให้เกิดความยุติธรรมเพื่อกลั่นกรองไม่ใช่แล้วฝากขังทุกครั้งเราจึงไม่ยอมให้อำนาจตำรวจเนี่ยตัดสินใจเองศาลไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับตำรวจทุกครั้งในการฝากขังนะคะ แล้วก็แบมเนี่ยไม่อยากให้ใครต้องมาเจอแบบนี้อีก ตราบใดที่กระบวนการยุติธรรมยังบิดเบี้ยวแบบนี้ใครก็สามารถเจอแบบนี้ได้ไม่ว่าใครในคดีไหนในประเทศนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือจะน้อยหรือจะคดีการเมืองก็ไม่สมควรต้องเจอแบบนี้ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้แบมขอเป็นกำลังใจให้ตะวันแฟรงค์บุ้งและบาสที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ในการอดอาหาร สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้ากระบวนการยุติธรรมยังบิดเบี้ยว และทุกคนในสังคมบอกว่าก็แค่ให้น้องกินอาหารกลับไปกินน้ำกินอาหารแล้วก็เข้ารับกระบวนการยุติธรรม หนูคิดว่าสุดท้ายแล้วทุกคนบนโลกนี้มนุษย์บนโลกนี้ทุกคนหิวข้าวค่ะทุกคนหิวน้ำทุกคนต้องกินข้าวกินน้ำเพื่อประทังชีวิตอยู่เพื่อที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้ แต่สุดท้ายแล้วตะวันแฟงบุ้งหรือบาสก็คงหิวความยุติธรรมมากกว่าค่ะ
อันนี้อาจจะอยากขอเสริมนิดนึง จริงๆวันนี้ที่พี่หน่อยมายื่นเนี่ยพี่หน่อยมูลนิธิภาษาวัฒนธรรมทำเกี่ยวกับเรื่อง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนาะแล้วก็รวมถึงคนที่โดนอุ้มหายเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็จะได้เห็นในหลายๆมุมมอง ในหลายๆพื้นที่ว่าจริงๆแล้วนอกจากในพื้นที่ส่วนกลางในพื้นที่กรุงเทพ สำหรับนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวในกรุงเทพหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมอีกทั่วไทยเลยไม่ว่าจะเป็นที่ใต้ที่สามจังหวัดที่บางกลอยก็ตามหรือที่อะไรก็ตามเดี๋ยวนี้อยากจะให้พี่หน่อยช่วยเสริมหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะใช้เวลานานไปหรือเปล่าค่ะก็ขอเน้นเกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็บทบาทในวันนี้แล้วกันนะคะฉันเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะคะเราทำงานช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเป็นเวลาสิบเก้าปี นับตั้งแต่ที่วันแรกที่ก้าวมาถึงศาลนี้ในฐานะผู้สังเกตการคดีการหายตัวไปของทนายสมชายนิลไพจิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บัดนี้เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ความยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อประชาชนและการกระทำที่ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองที่มีสาเหตุทางการเมืองมากมายในประสบการณ์การทำงานของข้า พิสูจน์ว่าไม่อาจแก้ไขได้ด้วยการดำเนินการทางกฎหมายและการพิจารณาคดีในชั้นศาลเท่านั้น ปัจจุบันจึงได้มีการเจรจาสันติภาพปัตตานีระหว่างคู่ขัดแย้งทางการเมือง เป็นต้น ความขัดแย้งทางการเมืองและแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างและเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ดังนั้นจากประสบการณ์ของข้าที่เริ่มเข้ามาทำงานในฐานะทนายความนักกฎหมายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงมีความเชื่อมั่นว่าบทบาทของตุลาการมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาทางการเมือง จึงขออนุญาตนำคำแถลงในฐานะ ผู้อำนวยการมูลนิธิประสานวัฒนธรรมและทนายความสิทธิมนุษยชน ขอให้ศาลได้ทบทวนคำสั่งเมื่อวานนี้ที่อนุญาตให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นเสนอชื่อเสนอให้มีการขยายการฝากขังเป็นครั้งที่สามเป็นเวลาอีก สิบสอง วัน บทบาทของตุลาการสามารถที่จะเข้าแทรกแซงและดำเนินการอำนวยความยุติธรรมในคำสั่งนี้ได้ทันทีเวลานี้ ดังนั้นเราจึงมามีความเชื่อมั่นว่า แม้กระทั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เขียนระบุไว้ในคำขอฝากขังไว้แล้วด้วยว่า บุคคลทั้งสอง ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งหก เกี่ยวข้องกับการบีบแตรใส่ขบวนเสด็จที่พนักงานสอบสวนอ้างว่ามีเจตนากระทำความผิดตามมาตราและคำฟ้องดังกล่าว ไม่สามารถยุ่งเหยิงพยานได้ โดยเหตุดังนี้เราเชื่อว่าศาลที่เป็นผู้พิพากษารับผิดชอบสำนวนและรับผิดชอบหน้าที่ในวันนี้จะพิจารณาถึงความจำเป็นและเหตุผลทางกฎหมายลงทั้งทางมนุษยธรรมว่าการปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขประกันตัว เป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำที่จะแสดงให้เห็นว่าประชาชนยังมีความหวังกับระบบตุลาการได้โดยเฉพาะในคดีนี้นะคะ ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนเป็นเพียงเยาวชนที่ร่วมกันแสดงอารยะขัดขืนในการ อดอาหารด้วยความสงบ ไม่สามารถที่จะทำร้ายใครไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความรุนแรงต่อสังคมด้วยวิธีการใดๆดังนั้นเหตุและผลที่เราต้องการที่จะนำเสนอก็คือเหตุผลทางด้านข้อเท็จจริงกฎหมายและมนุษยธรรมซึ่งผู้พิพากษาซึ่งเป็นนักกฎหมายด้วยกันร่ำเรียนมาแล้วสามารถที่จะพิจารณาตามเนื้อหาสาระได้อย่าง มีความเป็นธรรมและให้ประชาชนเชื่อมั่นในระบบตุลาการต่อไปนะคะก็คิดว่าเราจะรอฟังคำสั่งสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าเราได้ยื่นแล้วแล้วก็ต้นฉบับได้ส่งถึงในสำนวนไปแล้วเหตุและผลเราได้ชี้แจงทั้งทางสาธารณะแล้วก็เมื่อวานนี้ได้ไปยื่นหนังสือที่ประธานศาลฎีกาซึ่งก็เป็นผู้หญิงนะคะจะขอบอกว่าวันนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่เราต้องการให้ผู้หญิงมีบทบาทในเรื่องกระบวนการยุติธรรมเราก็เป็นผู้หญิงนักกิจกรรมหลายคนก็เป็นผู้หญิงและรวมทั้งตะวันด้วยก็เป็นผู้หญิงนะคะดังนั้นวันเมื่อวานนี้เป็นวันสิทธิสตรีสากลเราก็อยากให้ทุกท่านนะคำนึงถึงบทบาทของสตรีในกระบวนการยุติธรรมและบทบาทในการแก้ปัญหาความขัดแย้งของทางการเมืองของสังคมไทยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ มีคำถามถ้ามีก็เชิญนะคะเอกสารแจกให้นะคะ
อ่าทนายครับจะมีการยื่นขอประกันตัวตะวันกับแฟรงค์เพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ณตอนนี้เราไม่ใช่ทนายความของคดีนี้ขอชี้แจงก่อนนะคะ
อันนี้เสนาบดีต้องตอบแทนเนาะ
อ่า
คือ หลังจากที่ได้ทราบผลเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยื่น
มันมีเลขคดีที่ผิดว่ะ
ไม่
ประกันใดๆนะครับ แล้วก็
ฉีดปากกัน
คงจะต้องใช้เวลาสักพักเพื่อปรึกษากับตัวตะวันแล้วก็แฟรงก์ก่อนครับ
พี่หน่อยยื่นให้คุณพี่
เอาเจตนารมณ์ก็ได้ว่าต้องการสามข้ออะไรอืม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ อ่าก็เดี๋ยวขอย้ำสามข้อเรียกร้องของตะวันกับแฟรงค์บุ้งนะคะแล้วก็บาสนะคะแล้วก็ ข้อหนึ่งนะคะต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่ะสอง ต้องไม่มีใคร ติดคุกเพราะเห็นต่างอีกสามประเทศไทยไม่ควรได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนค่ะแล้วก็หลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมนะคะยืนหยุดขังอ่าหนึ่ ร้อยสิบสองนาทีนะคะ
เวลากี่โมง
ก็
หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาที
อ่าหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสอง
เริ่มกี่โมง
พูดผิด แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะเริ่มสักกี่โมงดีเดี๋ยวก็เริ่มสักตอนนี้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้แหละนะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ
เดี๋ยวแม่แม่ยืนด้วยกันนะ
ค่ะขอขอพูดถึงคณะรัฐมนตรีค่ะ
นะคะ
อาจจะแบมหรือแสงน้ำอธิบายถึงแบบว่าเชิงสัญลักษณ์ที่เราแสดงออกวันนี้ด้วย
ชุดดำ ดอกไม้ อ่ะ แบมก็ได้ค่ะ
ก็ชุดดำก็ มันก็สื่อถึงการที่เราไว้อาลัยให้กับกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ค่ะแล้วก็เป็นความหม่นหมองเศร้าโศก ของประชาชนในประเทศนี้ อย่างดอกทานตะวันเนี้ยค่ะก็แสดงถึงตัว พลังของตะวันเองพลังของสิทธิสตรีเป็นแสงสว่างแห่งประเทศนี้ตะวันเนี่ยจะขึ้นทุกย่ำรุ่งนะคะแล้วก็ จะตกดินในทุกเย็นแต่ก็จะขึ้นมาใหม่ทุกครั้งทุกเช้าอยู่ดีค่ะเพื่อเป็นความหวังให้กับ ประชาชนในประเทศนี้ค่ะ
ไปยืนข้างหลังเลยตรงกลางไหมตรงกลางช่องกลางอยู่
ต่อด้วยนี่นะครับขอบคุณครับพี่หน่อย ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นการแถลงการของ ทาง คุณ พรเพ็ญคงขจรเกียรตินะครับ ผู้อำนวยการ มูลนิธิประสาน